FM 105 Smile Thailand
เอาละเราจะกลับไปสู่ ความวุ่นวายของวงการการเมืองเป็นความวุ่นวายที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชีวิตก็เดินไปบนความสงบเรียบง่ายแบบไทยแล้วก็ความวุ่นวายพอสมควรที่จะต้องดำเนินไปตามวิถีประชาธิปไตยเช่นกันครับตอนนี้สวสมชายอยู่ในสายแล้วเรียนเชิญเป็นพิเศษเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมาตามนัดครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีครับทุกท่านครับ
เรียนเชิญเป็นพิเศษฮะ
คุณว่า เป็นพิเศษเพราะอะไรครับเพราะว่าช้างไทยกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ช้างไทย
เขามีอยู่คนบอกว่าให้ท็อปช่วยพากลับบ้านด้วยอ่ะ ตะโกนอยู่อีกเกาะหนึ่งอ่ะเห็นไม่ยันการ์ตูน น่าจะบัญชาคามินนะโอ้มุกนี้สุดยอด
โทษ ใช่ไหม ไม่ช้างไทยเนี่ยเป็นช้างป่วยจากศรีลังกาใช่ไหมพี่เอ๋คือช้างเขาป่วยโอ้แต่ที่จะพากลับบ้านอีกคนนี้ไม่ใช่ช้างและเอาจะป่วยนิดหน่อย
ใช่ใช่ ถือกระเป๋ารออยู่เกาะฮ่องกงนานแล้วอ่ะ
มาฮ่องกง
โต๊ะก็กินแล้วเป๋าฮื้อก็กินแล้ว ยังกลับไม่ได้ก็เลยกลุ้มใจหน่อย
นี่เดี๋ยวโอนเงินมาทำบุญได้ปิดทององค์พระจะได้อานิสงส์ช่วยให้ได้กลับบ้านอันนี้มุกนะคุณฟังมุกเดี๋ยวคุณ
ก็ อนุโมทนาบุญด้วยแต่บอกว่าอย่าไปถือดาบหน้า ย่าโมอีกหลักกราบย่าโมเสร็จแล้วอย่าไปถือดาบเห็นไหมจาก240ที่คาดว่าเนี่ยโดนก้าวไกลชิงไป100เองเลย
ไม่เดี๋ยว เข้าใจพี่
โดน 140
คือเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะบอกว่าคุณว่าอย่าชวนสิเดี๋ยวคนอื่นเลยไม่ทำกัน
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรอย่าไปคิดอย่างนั้น คุณผู้ฟังอย่าไปคิดอย่างนั้น ทำบุญแล้วเราก็ใครทำบุญเราก็ทำก็เป็นอานิสงส์ร่วมกันไปจะได้แบบลดอะไรต่ออะไรใช่ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันทีนี้กลับมาการเมือง
ใช่ครับครับ
เหลือวันที่จะโหวตเนี่ยคือวันที่13สัปดาห์หน้า
ครับผม
ก็ ฟันธงเลยนะแล้วกันนะครับว่ารอบแรกไม่ผ่าน
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าผมสำรวจล่าสุดเนี่ยแล้วก็ได้ตรวจสอบแล้วให้ไม่เกิน2หลัก2 หลักเนี่ยไม่ใช่99นะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่เกิน10
ครับ
สว
อืม
ตอนนี้ผมก็อธิบายให้ชัดเจนว่า จากพระราชดำรัสของในหลวงเนี่ยให้เรายึดประโยชน์ประเทศชาติ ให้สงบสุขเพราะนั้นเนี่ย ผมก็ได้คุยกับนักการข่าวหลายประเทศนะ
ครับ
พูดตรงๆนะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยมันจะนำไปสู่
ครับ
ม็อบลงถนนเหมือนนายพลโป้งเหน่งที่พี่เปลวเขียนนะ
อ่า
แล้วจะนำไปสู่ความรุนแรงไหมผมก็บอกว่า ผมก็ไม่อยากให้เกิดแล้วก็เราก็ผ่านวิกฤตเจอตั้งแต่ม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีเสื้อส้มอะไรมาหมดแล้วล่ะ
ฮะฮะ อืมอืมอืมครับ
นะครับ แต่ว่าเมื่อ เมื่อจะเกิดก็ต้องเกิด
ฮะ
แต่ว่าเราเชื่อว่าเราจะต้องควบคุมและทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเรานะครับเพราะประเทศไทยไม่ได้เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีและไม่เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
ครับ อืมอืม
แต่เป็นการเลือก ให้มาร่วมกันตั้งรัฐบาล
ครับ
นะครับ ในสภาเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาเลือกอย่างไรก็ต้องยอมรับนะครับใครไม่ยอมรับตีอกชกหัวก็ต้องไปสู้กันต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อือฮึ
เพราะสมาชิกวุฒิสภาก็เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย และโดยเฉพาะชุดที่
อืมอืม
12 เนี่ยสำคัญก็คือว่า ผมผ่าน รัฐธรรมนูญ40 50 มานะครับแล้วก็ 60 เนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ
สวทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้มาจากการโปรดเกล้านะ
อืม
มาจากการชุด 40 เนี่ยมาจากการเลือกตั้ง โดยตรงแล้วก็กกต.ประกาศก็
ครับ
ผลการเลือกตั้งก็ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นสว50ผมผ่านการสรรหา2ครั้งคือปี 51 กับปี
ครับ
54 ก็สรรหาเสร็จก็ไปร่วมกับสวที่มาจากการเลือกตั้ง เมื่อครบแล้วก็แจ้งกกต.ทราบกกต.
อืม
ก็นำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
แต่สว60ชุดที่สำคัญนะครับมาจากการหนึ่งก็คือมาจาก ผู้แทนเหล่าทัพ6คนตามตำแหน่ง2คือมาจาก การสรรหา
ครับ
จากคณะกรรมการสรรหา12คนนะครับ
อืม
แล้วก็ เมื่อสรรหาได้แล้วนะครับจากผู้สมัครอะไรต่างๆแล้วก็คัดเหลือ400คนเนี่ยแล้วก็สรรหาให้เหลือ194คนเนี่ย ก็นำไปรวมกัน
อืม
3มาจากการเลือกกันเองของประชาชนทั่วประเทศแต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับแล้วก็
ครับ
ไปผ่านการสรรหาของคณะกรรมการ อีกครั้งหนึ่งนะครับอีก50คนรวมกันเป็น200คนเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี้ ได้รับการโปรดเกล้า
ฮะ
ในพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาดังนั้น เรื่องนี้จึงมีความสำคัญและมีนัยยะสำคัญในช่วงเปลี่ยนผ่านของ การเมืองที่ เกิดความขัดแย้งมาตลอดหลายสิบปีนะครับนำไปสู่การชุมนุมนำไปสู่ การฆ่ากันเองของคนไทยและก็นำไปสู่การรัฐประหาร2ครั้ง2คราวเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้ วุฒิสภาจึงมีหน้าที่และมีภารกิจสำคัญยิ่งต่อประเทศชาติ
ครับ
จึงขอให้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงที่วันที่3กรกฎาคมไปปฏิบัตินะครับด้วยความ ทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์
ฮะฮะ
ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมได้ตรวจสอบแล้ว สิ่งที่วุฒิสภาน่าจะไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ย
อืม
มาตั้งแต่หนึ่งคือเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ที่เราพูดไปแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งเพราะว่าลดทอนพระราชอำนาจ ของสถาบัน1ใน 3ของประเทศคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ลดลงต่ำชั้นกว่าประชาชนทั่วไปในคดีหมิ่นประมาทเสียด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
แล้วเจตนารมณ์เนี้ยก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ได้ยื่นหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ยื่นสองครั้งคือยื่นเข้าไปครั้งแรกแล้วคณะกรรมการชุดท่านสุชาตินะครับ รองประธานของสภาผู้แทนเนี่ยตรวจแล้วว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6ก็ท่านประธานชวนก็สั่งให้ไปแก้ไขก็กลับไปยืนยันส่งเข้ามาแบบเดิมอีก
ฮะ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามีเจตนาสองคือการจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม คดี112ซึ่ง เป็นคดีความมั่นคงแล้วก็ที่สำคัญคือที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยแม้ท่านคณะราษฎรที่ทรงที่เคยกระทำต่อในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยยังต้องขอพระราชทานอภัยโทษเรื่องนี้ คดีเนี้ย เรามีกระบวนการของมันอยู่แล้วไม่ใช่ความผิดของกฎหมายถ้าจะดำเนินการขอพระราชทานอภัยโทษสำนึกผิดอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่มาออกกฎหมายบังคับ ให้นิรโทษกรรมนะครับ
ครับครับ
สามคือการจะล้มรัฐธรรมนูญทั้งหมดแล้วร่างใหม่แล้วก็กระทบหมวด1หมวด2และหมวดอื่นๆซึ่งเห็นชัดเจนนะว่าจะล้มกรรมการองค์กรอิสระจะล้มนู่นล้มนี่จะไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ก็เหมือนพี่เปลวเขียนนะคือเด็กเล่นไม่ใช่เด็กลิงเล่นไม่ขีดไฟแล้วถือเบนซินไปด้วยนะ
อืม
นี่อันตรายมาก
ครับ
สี่คือเรื่องการรณรงค์แยก รัฐเอกราชทั้งหลายที่ไปทำประชามติรัฐปาตานีรัฐล้านนารวมถึงตั้งเขตปกครองพิเศษนะครับแล้วก็ ถ้าไปดูคุณปลื้มนะหม่อมหลวงปลื้มเนี่ย เขาออกมาเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
ผมว่าดีนะพูดถึงกลุ่มโวกอะไรที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์ในยุโรปในฝรั่งเศสในอะไรก็ตามนะครับ
อืม อืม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 ครับ อืม
ส่วนสำคัญถัดมาอีกคือนโยบายเรื่อง ความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นไป ยกเลิกกรมนไปแก้สภากลาโหม
ครับ
ไปเรื่อง เลิกกฎอัยการศึกอะไรต่างๆเนี่ยคือผม คิดว่ามันอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศอยู่แล้วมันอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องปรับกำลังพลกองทัพอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเมืองไม่ควรเข้าไปแทรกแซงยุ่งเกี่ยวกับ
อืมอืม
กองทัพอีกนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบาย ที่ประสานความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐ รัสเซียต่างๆเนี่ยหรือการเข้าไปยุ่งยากในเพื่อนบ้านอย่าง กัมพูชาในเมียนมาในอะไรต่างๆที่ท่าทีของ ผู้นำที่ว่าที่ผู้นำนายกคนที่30บวกกับ
อืม
พรรคเนี่ยทำให้ ผมขณะนี้ผมประเมินสรุปว่าสวก็ไม่ไว้วางใจ
ครับ
ที่จะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกวันที่13นะครับ
ครับ
คำถามว่าเราจะไปต่ออย่างไร
ใช่ คือพี่เอ๋คือมีรายงานข่าว
พรรคการข่าว
คือเมื่อวานนี้คือก่อนหน้านี้เราก็คุยกันว่า เอ๊ะถ้าโหวตหนที่หนึ่งไม่ผ่าน แล้วมันจะโหวตไปเรื่อยๆ หรือก็พอจะมีคนให้ความรู้ทางรัฐศาสตร์ หรือคือทางกฎหมายมันอาจจะเปิดกว้าง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะโหวตซ้ำที่เดิมที่เดิมเหมือนตื้อสาวหรือเหมือนหยกมันก็จะเหมือนเด็ก15ไม่ให้เขาเรียนอะไรกันไป มันก็คงต้องมีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของเงื่อนไขต่างๆที่จะโหวตแต่ว่ารอบนี้คือได้ยินว่ามีการจะให้การโหวต3ครั้งใน3ครั้งจะเป็นคุณพิธาทั้ง3ครั้งหรือจะมีความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวไปดูกันหน้างานมันไม่มีการเป็นข้อกำหนดชัดเจนไปอันนี้พี่เอกก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่ทีนี้พออาจารย์วันนอร์ บอกวิถีทางมาแล้วนี่สวว่าไงกันบ้างครับ
ก็อันนี้ความจริงข่าวมันรั่วออกมาจากวิปวุฒินะอันนี้ก็ตำหนิฝ่ายประจำไปแล้วล่ะ
ฮะ
ผมเป็นคนเสนอเรื่องนี้เอง
ครับ
ในห้องประชุมวิปวุฒิเพื่อ เรียนท่านประธานในวาระอื่นๆก่อนท่านประธานวุฒิจะไปประชุมกับอาจารย์บรรณในฐานะ
คุณพรเพชรครับ
ซึ่งท่าน จะกำหนดวัน เลือกประธานเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับครับ
แต่ผมหาในสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือ เรื่องวันเวลาว่าเราควรจะวันนั้นเนี่ยถ้าโหวตเสร็จแล้วเนี่ยจบแล้วไม่ได้เนี่ยคงควรจะปิดการประชุม แล้วก็นัดหมายใหม่ซึ่ง ก็มีการหารือกันสวท่านก็บอกว่าอย่างน้อยต้อง3 วันอันนี้ตามระเบียบ
อ่าฮะ
สองก็คือว่าถ้าให้ดีเนี่ยมันจะมีเรื่องของวุฒิสภาซึ่งมีวาระต่างๆเต็มไปหมดนะครับการให้ความเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระต่างๆก็ต้องทำหน้าที่ของเรา
ครับ ครับ
นะครับ ก็ไม่ได้มีวันตรงกันหมดก็ต้องนัดหมายวันว่าอย่างน้อยสุดควรจะเป็น7 วันหรือ14 วัน
ฮะ
ล่วงหน้า
ฮะ
นะครับอันนี้ก็ท่านประธานพรเพชรก็ เห็นด้วยแล้วก็รับไปหารืออันนี้จบละส่วนเรื่องที่สองเนี่ยผมก็เป็นคนหยิบยกอีกนะครับว่าข้อกฎหมายมันมีปัญหาว่าแม้รัฐธรรมนูญไม่เขียนจะโหวตอย่างที่เราบอกอ่ะจะ10
อืม อืม
ครั้ง100 ครั้งก็ได้
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย
ฮะ ครับ
มันก็เป็นเรื่องใหม่คือแคนดิเดตนายกต้องเข้ามาตามมาตรา 88 89 มีคุณสมบัติตามมาตรา 160 และ 98 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ
มันก็คล้ายลักษณะเดียวกับการให้ความเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระ ที่เขียนไว้ว่า ถ้าไม่ได้ในรอบแรกแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถมาสมัครได้อีกวุฒิก็ไม่สามารถโหวตให้ได้อีกนะครับในส่วนของวุฒิเนี่ยมีข้อจำกัดตรงนี้ซึ่งผมคิดว่า
ครับ
สมมติว่าคุณพิธาจัดงานแต่งงานกับพรรคเพื่อไทย นะครับ
อ่าฮะ
แล้วประกาศเชิญแขกแล้วส่วนเจ้าสาวเบี้ยวหรือไม่มีใครมางานแล้วมันจบแล้วอ่ะ
ครับ
จะจัดทุกอาทิตย์เลยเหรอ
อืม
อันนี้มองในแง่ดีนะขอสาวคนละสาวเขาไม่มาหรือขอวุฒิให้มาวุฒิก็เป็นแค่พระอันดับอ่ะ
ครับ
นะจะให้มาทุกอาทิตย์ตามใจชอบมันคงไม่ได้อ่ะ
ฮะ ฮะ
มันไม่ใช่งานศพนะสวดกัน 4 วัน
อืม
4 คืนนะ
<chuckles>
ครับเพราะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะเคารพกันแล้ววุฒิก็ยังมีความกังวลเรื่องข้อกฎหมายว่า มันไม่น่าทำได้
ฮะ
นะครับผมก็เราก็ในที่สุดก็ขอให้สำนักกฎหมายไปตรวจสอบ
ฮะ
เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
สูตรเดิมเป็นคนเดิมเป็นอะไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับ
อืมอืมอืม
ส่ วนถ้าจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะ
ครับ
เหมือนที่คนที่ไปยืนเกาะบอกว่าตอนนี้ชวนท็อปเอาช้างกลับบ้านแล้วเนี่ยชวนท็อปเนี่ยก็คือชวนพรรคชาติไทยพัฒนา
ฮะ
แต่ผมย้ำว่าสูตรนี้เนี่ยที่แม้ไปยืนตะโกนอยู่เกาะฮ่องกงก็ลืมเล่านะ
ครับ
ผมได้ยินเสียงตะโกนมาด้วยนะเมื่อวานเนี่ยตอนค่ำ
ฮะ
ด่าคนในพรรค ว่าพวกเองทำอะไรกันอยู่
ฮะ
แล้วได้เป็น รัฐมนตรีกันสิแต่กูได้ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะ
เสียงตะโกนเนี้ยข้ามมาจากแถวฮ่องกง ทางโทรศัพท์
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่หัวหน้าพรรคยัน รองหัวหน้าพรรคยันตัวเจรจากันทั้งหลายเลย
ครับ
ก็ไม่รู้เสียงใครเนาะ
ฮะ
ให้เป็นยินแล้วกัน
อ่าครับ
ว่าเสียงโกรธมากนะครับก็
ฮะ
เหมือนเล่นขายของอ่ะวันนี้คือเอาเท่เอาหล่อเอาสวย
อ่า ครับ
นะแล้วก็ คำนึงแต่ตัวเองจะได้ผลประโยชน์จากนั้นเรียนอะไรกันกี่กระทรวงก็เลยทำให้คนอยากกลับบ้านเนี่ยหงุดหงิด
อ้ออารมณ์เสียสิเพราะว่าใช่ใช่เพราะเดี๋ยวพอจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ยคนนั้นคนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีเป็นนั่นเป็นนี่โอเป็นกันใหญ่ทุกคนหน้าบานแต่ว่าคนที่รอกลับบ้านหน้าหุบนะครับแต่เดี๋ยววันที่13นี้คือสัปดาห์หน้าเนี่ยโหวตหนแรกอย่างที่สวสมชายบอกทีท่าเนี่ยไม่ผ่านกระแสนี่มันหดลงถึงแม้ว่าจะมีกองเชียร์ที่เป็นที่แบบมาเต้นหน้าม่านเนี่ยกันโอ้โหออกเชียร์ออกตัวแรงกันเหลือเกินนะครับแต่ละคน
เพราะไม่สามารถกลับมาก่อนวันได้
คือไอเราเนี่ยถามว่าจะบล็อกอะไรไหมมันก็ไม่ได้บล็อกอะไรก็ว่ากันไปตามเกมนะพี่เอ๋ครับส่วนอีกวันนี้คือเป็นวันที่19ใช่ไหมฮะอันนี้ยืนยันแล้ว10
ก็เห็นคุณพิเชษฐ์จะมาบอก19 20แบบนะ
เออ
ผมว่าต้องหารือท่านประธานวุฒิอ่ะไม่ทราบหารือหรือยัง
อ่า
ผมจะเป็นวิป3ฝ่ายที่ต้องไปหารือด้วย
ครับ
ที่จะกำหนดตามใจชอบ ก็ได้นะท่านก็ว่างท่านไปดิ
อ่ะ
ท่านก็ประชุมของท่านไปดิ
เออ
ก็ท่านกำหนดเอาเองได้อ่ะท่านใช้อำนาจของท่านได้อ่ะ
นั่นน่ะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็อาจจะมีสวมาร่วมประชุมกับท่านน้อยอ่ะก็เหมือนที่เขาบอกแล้วไงว่า คุณจะสวดไปเรื่อยๆอ่ะเพราะอันดับอ่ะเขาก็ไม่มาสวดกับคุณด้วยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่า13นี่แน่ๆก่อนอีกรอบหนึ่ง19กับ20เนี่ยก็ว่าจะ19หรือ20หรือ19 20ติดกันเลยอันนี้ก็ ก็ยังไม่ยืนยันใช่ไหมครับพี่เอ๋
คือการทำงานร่วมกันของรัฐสภา
ครับ
เป็นการสำคัญที่ต้อง ประชุมตกลงให้เกียรติร่วมกัน
อ่าอ่า
ถ้าใช้อำนาจ คิดว่ามีอำนาจ ก็สั่งไปสิครับ
อ่า
การได้รับความร่วมมือหรือไม่ก็ต้องไปดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ องค์ประชุมอาจจะครบเพราะว่าครบอยู่แล้วเพราะว่า750ก็มา500ก็มาไปแต่คนที่เขาบอกว่าเขาโหวตแล้วขัดกฎหมายเขาก็ไม่มา
เออเข้าใจเออ
มันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอยู่
ครับ
นะครับ ผมก็คิดว่าพอมาวันที่2เนี่ยก็มีคนหารือว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยถ้าเป็นสูตรเดิมแต่พรรค312คนเหมือนเดิมเสนอเหมือนเดิมทุกอย่าง
เออแล้วโหวตเหมือนเดิมมันจะโหวตกันอีกทีแล้วจะพูดติดอ่างทำไม
แล้วการบ้านที่ให้ สภาไปแก้ไข
อ่า
กี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยไม่แก้เลยเนี่ย จะมาเสนอทำไม
เข้าใจเข้าใจมันเหมือนคน
ถ้าเสนออย่างนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับเหมือนกับองค์กรอิสระที่ส่งมาให้โหวตซ้ำ
ฮะ ใช่ใช่
มันก็เหมือนกับ ถ้าพูดในทางร้ายก็เผาศพเผาไปแล้วอ่ะ
เออเออเออ
คุณจะมาเผาซ้ำทำไมล่ะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจอืม
ถูกไหมหรือ สาวเขาปฏิเสธการแต่งงานไปแล้วอ่ะ
อ่า
คุณบอกอาทิตย์นี้จะขอแต่งใหม่อีกแล้ว
เออ เข้าใจมันไม่ได้มันต้องเปลี่ยนเงื่อนไขโอเค
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ คือคุณก็แต่งของคุณเป็นคนเดียวเถอะนะถ้าคุณจะใช้อำนาจนะคุณละเลยคุณจัดงานแต่งงานของคุณไป
ครับ มีหรือเปล่าอำนาจอะมีหรือเปล่าไม่มีหรอกพี่เอ
การสวดศพของคุณไปเลย
ใช่ใช่ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราตามกันต่อขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวสมชายครับชัดเจนครับ
นะ สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand